สวัสดีค่ะเพื่อนๆ สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านนะคะ วันนี้ค่ะแวะมาเจอกันอีกแล้วนะคะ วันนี้ Poppy นะคะมีเทคนิคพิเศษกับการทำวิดีโอนะคะ บน Facebook นะคะ เพราะว่าตอนนี้ค่ะการขายออนไลน์นะคะบน Facebook ค่ะเป็นที่นิยมกันมากมายนะคะ ซึ่งป๊อปเชื่อว่าเพื่อนๆนะคะ ก็มีการทำโฆษณาบน Facebook เหมือนกันนะคะ ซึ่งการทำโฆษณาบน Facebook นี้นะคะป๊อปจะแนะนำนะคะ ตอนนี้ถ้าเพื่อนๆนะคะ ทำการขายทำการตลาดนะคะในรูปแบบนะคะที่มีการยิงโฆษณานะคะหรือการทำโฆษณาแบบรูปภาพนะคะวันนี้นะคะป๊อปจะแนะนำนะคะการทำโฆษณานะคะแบบวิดีโอนะคะซึ่งแบบวิดีโอนะคะถามว่ามีคนเข้าถึงเยอะไหมนะคะแล้วก็ ต้องทำยังไงบ้างล่ะอยากทำเหมือนกันนะคะอยากเปิดโอกาสอยากทำสิ่งไม่รู้จะทำยังไงนะคะไม่มีใครมาแนะนำนะคะวันนี้ค่ะเพื่อนๆเดี๋ยว Poppy จะมาแนะนำเพื่อนๆเองนะคะไปกันเลย ค่ะ8เทคนิคแรกนะคะ8เทคนิคนะคะการทำโฆษณาบนแพลตฟอร์มที่มีชื่อว่า Facebook นะคะ8เทคนิคนี้นะคะมาดูข้อแรกนะคะข้อที่1นะคะยิ่งสั้นยิ่งดีค่ะการทำวิดีโอนะคะการทำวิดีโอหรือการทำการตลาดที่ใช้ในรูปแบบวิดีโอไม่ว่าจะเป็นแพลตฟอร์มบน Facebook ก็ตามนะคะแนะนำเพื่อนๆนะคะการทำโฆษณานะคะอย่างน้อยต้องมีเวลานะคะการทำโฆษณาอย่างน้อยไม่เกิน 1-2 นาทีนะคะ 1-2 นาทีนี้นะคะเพื่อนๆบอกเอ้ย มัน ทำได้ยังไงอ่ะ1แค่2นาทีเองฉันไม่รู้เรื่องอะไรนะคะเพื่อนๆคะแนะนำนะคะให้เพื่อนๆนะคะเอาแต่ใจความสำคัญนะคะเอาไฮไลท์เอาเฉพาะไฮไลท์ที่เราต้องการจะขายเราต้องการจะสื่ออะไรนะคะถึงผลิตภัณฑ์ถึงสินค้านะคะของเรานะคะของบริษัทเรานะคะเราเอาตัวนั้นค่ะไปนำเสนอนะคะให้ลูกค้านะคะหรือของเพื่อนๆอาจจะไม่ได้มีการขายเลยตรงๆเบื้องต้นอาจจะมีไฮไลท์ด้านหน้านะคะทำให้ดูน่าสนใจนะคะก็ช่วยในการดึงดูดลูกค้านะคะให้ดูคลิปวิดีโอของเราจนจบนะคะต่อไปข้อที่2นะคะคลิปวิดีโอนะคะในคลิปวิดีโอเนี่ยนะคะควรจะมีไฮไลท์นะคะไฮไลท์เนี่ยไฮไลท์ตัวเนี้ย คือไฮไลท์อ่ะมันจะอยู่ใน18วินาทีแรกถ้าเรานะคะมีความสามารถนะคะที่จะทำวิดีโอตัวนั้นที่เราต้องการสื่อให้ลูกค้าทราบถึงผลิตภัณฑ์สินค้าของเราว่าเรากำลังจะขายอะไรนะ เราจะขายอะไรนะคะเราสื่อให้ลูกค้าทราบแล้วก็สื่อถึงโปรโมชั่นเด็ดหรือว่า ไฮไลท์สำคัญนะคะมีอะไรสำคัญที่เราอยากจะนำเสนอให้ลูกค้านะคะใน 18 วินาทีแรกนะคะซึ่ง 18 วินาทีแรก Poppy บอกเลยว่าสำคัญนะคะลูกค้าจะเข้าไปดูวิดีโอของเราต่อไหมนะคะอยากจะรับชมจนจบหรือเปล่านะคะอยู่ที่ 18 วินาทีแรกนะคะว่าวิดีโอของเราทำให้ลูกค้าสนใจขนาดไหนนะคะข้อที่3นะคะใช้ภาพแทนคำพูดใช้ภาพแทนคำพูดอย่างไรเราจะทำอย่างไรนะคะการถ่ายภาพหนึ่งภาพนะคะเวลาเราโพสอะไรลงไปนะคะภาพสามารถแทนความรู้สึกได้เป็นล้านคำนะคะภาพบางภาพอย่างเช่นเดี๋ยวยกตัวอย่างให้เพื่อนๆเห็นชัดเจนนะคะอย่างเช่นนะคะภาพโรงแรมนี่โรงแรมนะคะเพื่อนๆน่าจะเห็นชัดเจนกว่าโรงแรมนะคะก็จะมีมุมต่างๆนะคะมีมุมห้องนะคะมุมบรรยากาศนะคะจุดบริการจุดเช็คอินนะคะเพื่อนๆสามารถถ่ายภาพเหล่านี้นะคะไปทำการตลาดนะคะได้ซึ่งภาพหนึ่งภาพนะคะสามารถแทน1ล้านคำพูดนะคะภาพบรรยากาศดีๆนะคะก็มีคนแชร์มากมายค่ะมีคนมาเข้าถึงนะคะเพราะฉะนั้นภาพหนึ่งภาพนะคะสามารถแทนความรู้สึกได้นะคะต่อไปค่ะข้อที่4นะคะวิดีโอบน Facebook นะคะควรจะมีอะไรเอ่ยข้อที่4ข้อที่4มีอะไรบ้างมีใครรู้บ้างไหมเอ่ยข้อที่4นะคะก็คือการทำวิดีโอบน Facebook นะคะบนแพลตฟอร์มตัวนี้นะคะจะต้องมีซับไตเติลเสมอ ซับไตเติลคืออะไรก็อันนี้ค่ะที่ Poppy พูดอยู่แล้วมันขึ้นด้านล่างพวกนี้อันนี้เขาเรียกว่าซับไตเติลนะคะเพราะฉะนั้นเวลาเรานะคะไม่ว่าเราลองนึกดูนะว่าเวลาเราทำงานเนี่ยแล้วเราอยู่ในห้องประชุมหรือว่าห้องจัดงานเลี้ยงหรือห้องเรียนอย่างเงี้ยค่ะแล้วผู้คนส่วนใหญ่นะคะการดูวิดีโอบน Facebook อ่ะส่วนมากจะดูในมือถืออยู่แล้วนะคะพอการดูบนมือถือปุ๊บเนี่ยเวลาเลื่อนผ่านปุ๊บเนี่ยสนใจละวิดีโอนี้ใช่ไหมคะพอสนใจปุ๊บจะทำอย่างไรดีนะคะจะทำอย่างไรดีก็เราดูนะคะดูเสร็จ ดูก็ไม่ได้ซับไตเติลก็ไม่มีจะทำยังไงดีถูกต้องไหมคะเราก็ต้องเลื่อนผ่านแต่ถ้าเรานะคะมีซับไตเติลนะคะพร้อมนะคะถึงแม้ว่าลูกค้านะคะเข้ามาจะเปิดเสียงไม่ได้แต่ลูกค้าก็สามารถที่จะ กดนะคะกดเข้ามาดูและปิดเสียงไว้แต่เรามีซับไตเติลอยู่ข้างใต้แบบนี้นะคะแบบนี้ดีมากๆเลยนะคะอยากให้เพื่อนลองไปปรับทำดูนะคะวิดีโอควรมีซับไตเติลเสมอ ค่ะต่อไปนะคะข้อที่ 5 ค่ะ ข้อที่ 5 นะคะวิดีโอควรเป็นแนวตั้งไม่ใช่แนวนอนนะคะการทำวิดีโอบนแพลตฟอร์มของ Facebook แน่นอนค่ะเวลาคนเล่น Facebook นะคะส่วนใหญ่แล้วนะคะก็จะเล่นผ่านสมาร์ทโฟนนะคะสมาร์ทโฟนนี่แหละค่ะตัวสำคัญเลยเวลาเราเลื่อนดูต่างๆนะคะถ้าเราไม่ได้ตั้งใจที่จะเข้าไปดูนะคะจริงๆเหมือนเราเข้าไปดู YouTube ดูหนังบน YouTube นะคะเราจะไม่เปิดเป็นแนวนอนแน่นอนนะคะเราจะเปิดเป็น Facebook แบบแนวตั้งนะคะเราใช้เป็นแบบแนวตั้งอยู่แล้วซึ่งนะคะ ควรจะทำเป็นแนวตั้งนะคะเป็นแนวจัตุรัสนะคะส่วน 4:3 นะคะเพื่อนๆลองไปปรับดูนะถ้าเพื่อนๆทำ Facebook นะคะตอนนี้ใช้เป็นแนวนอนนะคะแนะนำนะคะให้ทำเป็นแนวตั้งนะคะเพราะลูกค้าส่วนใหญ่นะคะใช้สมาร์ทโฟนเป็นหลักนะคะต่อไปค่ะข้อที่ 6 แล้วค่ะข้อที่ 6 นะคะการจะตัดนะคะ ส่วนที่ไม่สำคัญออกเลยในการทำโฆษณานะคะถ้ามีส่วนที่ไม่สำคัญเยอะๆอย่างเช่นสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะเพื่อนๆเราก็ อืออูอีอาอย่างนี้มากเกินไปนะคะมากเกินความสวยงามมากเกินไปไม่ดีนะคะเพราะฉะนั้นเราต้องปรับนะคะให้มีในส่วนของอือาอืออือโออีอะไรเงี้ยเนี่ยค่ะน้อยลงนะคะหรือไม่มีได้จะดีมากนะคะเพราะฉะนั้นคำต่างๆเนี่ยค่ะไม่จำเป็นเราไม่ต้องอ้าไม่ต้องเอ่อนะคะเสียท่าอ้าเสียทีให้นึกคตินี้ไว้นะคะซึ่งข้อนี้เลยนะคะไม่นะคะไม่แนะนำให้มีเอออาอืมอืมอาอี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 อะไรอย่างเงี้ยมากเกินไปมากเกินควรและมากเกินความสวยงามนะคะต่อไปค่ะข้อที่ 7 ค่ะข้อที่ 7 แล้วนะคะข้อที่ 7 call to action ค่ะ call to action คืออะไรนะคะเวลานะคะเราจีบลูกค้ามาได้แล้ว1รายเราดำเนินการขายแล้วนะคะขั้นตอนสุดท้ายเป็นขั้นตอนการปิดการขายแน่นอนค่ะวิดีโอนะคะวิดีโอเมื่อเราสามารถดำเนินรายการมาจนถึงจุดสุดท้ายที่ลูกค้ามีความต้องการในสินค้าของเราแล้วแล้วลูกค้านะคะต้องการที่จะสั่งซื้ออ้าวแล้วเราสั่งซื้อจากไหนล่ะถ้าเราไม่มี call to action ตัวนี้นะคะเพราะฉะนั้นนะคะเพื่อนๆอย่าลืมนะคะใส่ในส่วนของที่อยู่นะคะที่อยู่ที่จะสั่งนะคะไม่ว่าจะเป็น LINE เอ่ยนะคะเป็น Facebook Fanpage นะคะหรือนะคะเป็นเบอร์โทรอะไรก็ตามคือเราจะเป็นต้องใส่นะคะในส่วนนี้นะคะให้ครบถ้วนนะคะเพื่ออะไรเพื่อลูกค้านะคะจะได้ตัดสินใจนะคะซื้อได้ทันท่วงทีนะคะไม่ต้องไปรอตัดสินใจอยู่นะพอเขาออกหลุดจากแพลตฟอร์มของวิดีโอของเราไปแล้วเนี่ยถ้าเขาไม่สนใจหรือว่าเขาไปทำอย่างอื่นนะคะก็หรือว่าเขาจะเป็นต้องไปค้นหา ค้นหาว่าเนี่ยเราจะต้องสั่งจากไหนอะไรอย่างนี้ คือส่วนนี้บางทีมันจะทำให้ลูกค้าหลุดแล้วเกิดความที่ว่าเราไม่อยากอะที่จะซื้อสินค้าเนี่ยหลุดจากแพลตฟอร์มนี้นะคะ ก็แนะนำเลยนะคะ ถ้าทำได้นะคะ จริงๆให้ทำเลยค่ะ ให้ call to action นะคะ มีในแพลตฟอร์มของวิดีโอของคุณด้วย ถูกต้องไหมนะคะ ข้อต่อไปนะคะ ข้อ 8 คือการมีพาดหัวด้านบนและด้านล่าง การมีพาดหัวก็เสมือนการมีไฮไลท์นะคะ ไฮไลท์ด้านบน ไฮไลท์ด้านล่าง สินค้าของเรามีโปรโมชั่นอะไรบ้างลด 50% นะคะ สนใจติดต่อได้เลยที่นี่ นะคะ มีสรรพคุณอะไรบ้าง สรรพคุณที่คุณก็เปรียบเสมือนคอนเทนต์เล็กๆน้อยๆ ที่เราเอามาพาดหัวเพื่อให้คนเข้ามารับชมวิดีโอของเรา นอกจากคนนะคะ ท่านผู้ชมลูกค้าของเรานะคะ ที่เข้ามาชม นอกจากเห็นคอนเทนต์ที่เราทำแล้วโอเคนะคะ ยังเห็นในส่วนของพาดหัวที่น่าสนใจ โปรโมชั่นวันนี้มีอะไรบ้าง รับชมได้ในคลิปค่ะ อะไรประมาณนี้นะคะ ก็อยากให้เพื่อนๆนะคะ ลองไปปรับใช้นะคะกับการทำวิดีโอบนแพลตฟอร์มของ Facebook นะคะ ซึ่งป๊อปเชื่อเองนะคะ ป๊อปปี้เชื่อเลยว่าเพื่อนๆทุกคนนะคะ สามารถทำได้ค่ะ การทำวิดีโอไม่ใช่เรื่องยาก ไม่ใช่เรื่องยากจริงๆค่ะ ขอแค่เรามีความกล้านะคะ กล้าเรานะคะ กล้าที่จะลงทุนทำสินค้านะคะ เรากล้าที่จะทำการตลาดอย่างอื่นแล้วนะคะ การทำวิดีโอป๊อปขอเสนอเป็นทางเลือกหนึ่งนะคะ ให้เพื่อนๆนะคะ ได้เข้ามาทำโฆษณากันนะคะ ซึ่งโฆษณาทำไม่ยากค่ะ ทำไม่ยาก การทำวิดีโอไม่ยาก การเข้าถึงไม่ยากค่ะ ไม่มีอะไรยากนะคะ ขอฝากเพื่อนๆไว้ด้วยนะคะ 8 เทคนิคนะคะ การทำวิดีโอ บนแพลตฟอร์ม Facebook นะคะนะวันนี้นะคะ Poppy นะคะก็ขออวยพรนะคะ ให้เพื่อนๆทุกคนเลยนะคะ ที่กำลังทำการตลาดไม่ว่าเป็นช่องทางต่างๆ แพลตฟอร์มอื่นๆนะคะ Facebook เป็น YouTube เป็น Twitter นะคะ หรือว่าเป็น IG นะคะ TikTok ต่างๆนะคะ ขอให้เพื่อนๆนะคะดำเนินกิจการไปนะคะ รุ่งเรืองนะคะ เราสู้โควิดมาถึงขนาดนี้แล้วนะคะ เราก็จะต้องสู้โควิดไปด้วยกันนะคะ หากมีอะไรนะคะจะให้ Poppy อัปเดตเพิ่มเติมหรือการที่ Poppy มาแชร์ในส่วนของ 8 เทคนิคนี้แล้วนะคะ แล้วเพื่อนๆอยากจะมีอะไรสอบถามเพิ่มเติมนะคะ สามารถสอบถามไว้ใต้แชทได้เลยนะคะ อย่าลืมนะคะ ถ้าชมแล้วชอบคลิปดีๆที่ Poppy มาแนะนำวันนี้นะคะ อย่าลืมนะคะ Subscribe ให้ Poppy ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดการติดตามนะคะ อย่าลืมนะคะ แล้ววันนี้ค่ะ Poppy นะคะ จะต้องลาไปก่อนนะคะ เดี๋ยวพบกันใหม่ในคลิปหน้าจะเป็นคลิปอะไรนะคะ รอชมกันนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ